สิ่งอะไรฉันอยู่เฉยๆของฉันแล้วอยู่ก็มีคนมา กี่โมงแล้ว โอเคไหมเธอโอเคไหมเธอโอเคป่ะเป็นอะไรหรือเปล่า บอกอีปอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปหาแดดกันนะคะ นายาดีใจไหมคะ
ดีใจ แนบเนี่ย
เงียบเรื่อง
แนบเรื่องคนบ้า
น่ารักจัง
ก็เป็นอย่างนี้
Abfahrt sechzehn Uhr drei.
นี่รถที่เราจะไปกำลังจะ มา
Vorsicht bei der Einfahrt.
นี่แหละแว็กเทอร์สบักอะไร
คันเหรอไม่
อ๋อปวดฉี่
เออใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ ทำไม
แนบหมดแล้ว
<laughs> negative มาก toxic เป็นซีหู
สิ่งอะไรฉันอยู่เฉยๆของฉันแล้วอยู่ก็มีคนมา กี่โมงแล้ว โอเคไหมเธอโอเคไหมเธอโอเคป่ะเป็นอะไรหรือเปล่า บอกโอเคสรุป
ตอนแรกตอนแรกโอเคอยู่
ตอนแรกโอเคอยู่
เออ
ไม่ว่าอะไรหลังๆมา มันไม่เกี่ยวกับฉันใช่ไหมเริ่มเกี่ยวแล้ว ไม่ปล่อยให้กูนั่งอยู่เฉยๆสักทีหนึ่งเธออยู่ ฮะ เธอโอเคไหม บอกยาจนกระทั่งปีแตก Was wollen Sie von mir จะเอาอะไร
เออ
วีนแตกวีนแตกปุ๊บมันเดินไป station อื่นแล้วมันก็ไปขึ้นรถก่อนป้ายฉันหนึ่งป้าย บอกอีปอบ
พี่เมย์ถามแล้วจะกินอะไร
เดี๋ยวอีกนานอ่ะถามชะเอมก่อนเถอะจะทำอะไรให้กิน นั่งอ่านหนังสือ
อ่านหนังสืออะไรนะ
อาจจะอ่านหนังสืออยู่กำลังจะอ่านอ่านได้ประโยคเดียวควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เป็นนายตัวเอง
หนังสืออะไร แล้ว
ควบคุมไม่ได้วีนแตกใส่คนบ้า
เลิกนานแล้ว
มันหามากเลยแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เป็นนายตัวเองควบคุมไม่ได้แบบ
โคตรฟิลไปครับ
ไม่คือฉันโอเคฉันได้หมด
อยู่บนรถแล้วค่ะ แปล
เอออยู่นางก็วิ่งไปเขาก็ตกใจว่าทำไมอยู่นางนางไปนางก็ไปคุยกับโอป้าใครไม่รู้นางก็เดินไปเฉยสรุปก็คือนั่งรถคันเดียวกันแค่ก่อนกู station หนึ่ง
โหถึงแล้ว ไปค่ะ
รถมากี่โมงสอง
อีกเก้านาทีอะ
โอเคงั้นไม่ต้องรีบ
เฮ้ย อย่าเลยใส่กล้องนิสัยเสีย
ใช่
ทำไมเหรอ
อืม
ไม่ดีเหรอ <laughs>
เกลียดอะเกลียดการหัวเราะอะ
มีอะไรที่ยังเอาได้
รออีกข้างหนึ่ง
ล้อหลังล้อหลังดิ เอาปะ
อ้าวอันนั้นก็หาย
อะไรเหรอ
ที่นั่ง
เว้ย เพิ่งเห็นเลยไง
อุ้ย เออเพิ่งเห็นแต่ว่าอันนี้ดีนะจักรยานเนี้ยแพง
มาแล้วค่ะ โอเค เราถึงไอ้ป้ายอะไรนะ Last House แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปบ้าน Daddy กันนะฮะ Country Road Take me home
เขาว่าเขาต้องเป็น alcoholic แน่นอนเลย
to the snow อะไรเหรอ
ติดเหล้าอ่ะเข้าพรรษาแล้วหงุดหงิดอ่ะหงุดหงิดกว่าเดิมเพราะว่าเขาเป็น alcoholic เถอะไม่ได้กินเหล้า
เฮ้ยหงุดหงิดเฮ้ย ไม่ได้กินเหล้า
แต่มันก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นกินก็ได้ไม่กินก็ได้อะเบื่อไม่เอาหรอก
Last House นะคะ ดีใจไหมได้มา Last House
ดีใจ
ดีใจทำไม
ก็จะถาม
ลูกมีแต่รถคลาสสิกสิ
ร้านประจำแด
ทุกเมา ทุกมา
พอร้อนเขาหงุดหงิด
ดูสิรถสวยมากเลยค่ะ เอ็ม จี
อืม
อ้าว ก็ footage ไงทำไม
พูดเทศเลยเราร้อนไม่เห็นไงเนี่ยโอ้ย
ไปสิข้าม
เขาดูก่อนมีลมไหมไม่เอาไม่ถ่ายแล้วปิดคลิป
ปิดคลิปเลยยังไม่เจอแดดเลย
เออเจอได้แล้วค่อยเปิดคลิปเราถึงบ้านแล้วแล้ว
พูดตามที่ พูดที่พูดสิ พูดเยอะๆ จะได้
อืม
แล้วทำอะไรให้กิน
ไม่รู้ไม่แน่ใจมือก็สั่นน่ะวีบี้เขาหงุดหงิด
ไอ
Wo ist Mama?
Die ist hinten.
Ach so.
Hello Dad.
Na, Schatz?
โอ้
Alles klar?
อ่าโอ้
Was? Kalt, hä?
Alles Gute zum Geburtstag, ja?
Danke, danke.
อ่ะ
ร้อนร้อน
เขาเป็นคนดื้อเหรอเขาเป็นคนผูกใจเจ็บคนด้วยนะ
อืมเขาก็เคยผูกใจเก็บกับหนูเนี่ย แต่ว่าไม่มีใครเอา <laughs> มีแต่
เก็บพริกกันนะคะ
เก็บสิ
เฮ้ยนิสัยไม่ดี
เฮ้ย
หนาวมาก
พริกอ่อนพริกอ่อน
เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเก็บลูกเต้าโตนะคะ ตอนนี้อยู่บนบุสแล้วนะคะเรากำลังจะกลับบ้าน เป็นไงบ้าง ดีใจไหม
อืมดีใจ
โอเค วันนี้เราจบคลิปกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
บาย